สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้นตะบองเพชร ต้นนี้ก็จะเป็นตะบองเพชรตอสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะมี ข้างบนเป็นตะบองเพชรหัวสี อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สวยงามมากเลย ดูสิ สีชมพูสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราเพิ่งซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เออเขาเขาบอกอะไรบ้าง นี่อันนี้ก็จะเป็น ต้นตะบองเพชรนำเข้าจากประเทศฮอลแลนด์ค่ะ การรดน้ำก็ก็คือไม่ต้องการน้ำมากต้องการน้ำแค่นิดเดียว อุณหภูมิก็ประมาณอุณหภูมิห้อง ก็คือน่าจะไม่เกิน น่าจะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาประมาณเนี้ย แล้วก็ห้ามรับประทานนี่คือเขาก็บอกไว้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ต้นตะบองเพชรสูงเก้าเซนติเมตร นี่ ก็จะมีลักษณะสวยงามมาก เป็นตอสามเหลี่ยม แล้วก็มีหัวสีชมพู สีชมพูสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ต้องการแสงแดดมากค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งไว้ ตรง ริมหน้าต่าง เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาว ไม่สามารถนำไปวางไว้ข้างนอกได้ เพราะว่าต้นตะบองเพชรถ้าเกิดแสงน้อย แสงไม่พออาจจะทำให้ รากเน่าได้ และการรดน้ำถ้าเกิดเรารดน้ำเยอะเกินไปก็จะส่งผลให้รากเน่าได้เหมือนกัน นี่ค่ะ เอ่อวันอันนี้เราซื้อมาก็จะอยู่ที่ประมาณสิบหกเหลซึ่งสิบหกเหล ถ้าเป็นเงินไทยก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ประมาณนี้ค่ะ ราคาตะบองเพชรที่บ้านที่เมืองไทยเป็นยังไงมั่งเพื่อนๆมาเอ่อคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ นี่สวยงามมากเลย ความเชื่อของคนไทยตะบองเพชรก็เป็น ต้นไม้ มงคลอีกหนึ่งชนิดที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าการที่ปลูกต้นตะบองเพชรไว้ในบ้านก็จะช่วยเสริมสิริมงคลและก็ทำให้เกิดโชคลาภ อันนี้คือความเชื่อของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ